มาถึงบทที่ สิบสี่ นะครับ วิธีการเทรด price action ร่วมกับ moving average สำหรับเพื่อนๆที่ชอบการรีวิว e-book อย่างทุกๆ ครั้งนะครับ กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง ทุกๆ ครั้งที่ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่อง e-book เนี่ย ทาง YouTube ก็จะส่งวิดีโอนี้ส่งตรงไปยังมือถือ หรือว่าหน้าจอโน้ตบุ๊กของเพื่อนเลยนะครับ ผู้เขียนบอกว่าจำได้ไหมครับ ตอนเริ่มต้นการเทรด price action มี สอง แบบคือ pure price action กับอีกแบบหนึ่งก็ไม่ pure ซะทีเดียว มี indicator ผสมกัน ในบทนี้เขาจะพูดการเทรด price action แบบไม่ได้ pure ซะทีเดียวนะครับ เขาจะใช้ moving average มาช่วยในการเทรด price action ด้วย ซึ่งวิธีการดังกล่าวนะครับ การที่เรามีตัวช่วย indicator ร่วมกับ price action เนี่ย ก็จะเรียกว่า not so pure price action ก็คือไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หลายๆ คนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการมองโครงสร้างของเทรนด์ของตลาด เขาก็เลยเลือกที่จะใช้ moving average เนี่ยมาบอกเทรนด์มาทำให้เขาเห็นเทรนด์ได้ชัดเจนขึ้นสำหรับตัวผู้เขียนเองเขาบอกว่าประโยชน์เดียวที่เขาเห็นกับการใช้ moving average เนี่ยเราเรียกว่า dynamic support resistance พูดง่ายคือเขาใช้ moving average เนี่ยเป็นแนวรับแนวต้านแบบเคลื่อนที่ได้นะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับในรูปซ้ายมือ ถ้าดูจากโครงสร้างราคาเพียวๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็น low ใช่ไหมครับ ราคาเนี่ยแท่งเทียนแท่งนี้มันทำ lower low แล้ว ก็แปลว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเทรนขาลง เดี๋ยวเพื่อนๆกลับไปทบทวนเรื่อง higher high higher low แล้วก็ lower low กับ lower high อีกทีนะครับ ตอนนี้เป็นจุดเริ่มต้นเทรนขาลง แต่ว่าสังเกตนะครับ moving average เนี่ยยังไม่ได้ cross พูดง่ายคือมันยัง cross ขึ้น ก่อนหน้าเนี่ยคือเส้นที่เป็น moving average เส้นสีเหลืองเนี่ย cross เส้นสีขาวขึ้น ยังยืนยันว่าเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ ดูจากรูปด้านซ้ายนะครับ สังเกตว่าแท่งเทียนแท่งนี้ที่เขาวงกลมเนี่ย low ตัวนี้ทะลุ low ก่อนหน้าละ เกิดเป็น lower low ถ้าตามโครงสร้างราคาแบบพื้นฐานที่เราเรียนไปก่อนหน้านี้ ตัวนี้น่าจะเกิดเป็นจุดเริ่มต้นของเทรนขาลงละ แต่สังเกตนะครับ จุดที่แท่งสีเขียวแท่งนี้เป็น lower low เนี่ย moving average ยังไม่ได้ cross ลง เพราะฉะนั้นยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ นี่คือตัวอย่างนะครับว่าทำไมเขาถึงใช้ moving average เข้ามาช่วยในการเทรด price action รูปก่อนหน้าเนี่ยโครงสร้างราคาบอกว่าเริ่มเป็นเทรนขาลง แต่ moving average บอกว่ายังไม่ลงนะยังขึ้นอยู่ แล้วสังเกตนะครับต่อเนื่องจากรูปเมื่อกี้นี่คือฝั่งซ้ายนี่คือรูปเมื่อกี้ใช่ไหมครับ จังหวะที่สัญญาณของโครงสร้างราคาบอกว่าเป็น lower low แต่ว่า indicator คือ moving average เนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่ สัญญาณสองสัญญาณขัดกัน อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเลือกละว่าจะเลือกยังไง แต่ตามคำแนะนำของผู้เขียนเนี่ยแทนที่จะเลือกอย่างนั้นให้สับสนเนี่ยเพื่อนๆเลือกในทิศทางเดียวกันดีกว่า สังเกตนะครับแท่งสีแดงตัวเนี้ย low มันต่ำกว่าวงกลมสีขาวนี่ละ เป็น lower low และที่สำคัญก็คือ indicator ตัวเนี้ย moving average ก็ตัดลงแล้วด้วย แปลว่าโครงสร้างราคาก็เป็นขาลง Moving average ก็ตัดลงแบบนี้ครับเพื่อนๆง่ายเลย เพื่อนๆมอง sell อย่างเดียวเลย จะ sell ตรงไหนค่อยว่ากัน แบบนี้ดีกว่าไหมครับ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ moving average เขาใช้เป็น dynamic support resistance พูดง่ายคือแนวรับแนวต้านแบบเคลื่อนที่ได้ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ เพื่อนๆจะเข้าใจมากขึ้น ว่าไอ้ dynamic support resistance เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ดูจากรูปนะครับ สังเกตนะ ในรูปเนี่ยมี moving average คือสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขยายอีกนิดนึงเนาะ ในรูปมี moving average สีฟ้ากับสีเหลือง แล้วก็เขาใช้โซนที่ moving average สอง เส้นเนี่ยเข้าใกล้กัน หรือว่าช่องว่างระหว่าง moving average สอง เส้นเนี่ยเขาใช้เป็นแนวรับแนวต้านแบบเคลื่อนที่ได้ ปัจจุบันเนี่ยเป็นเทรนขาลงใช่ไหมครับ moving average มัน cross เป็น cross ลงก็เป็น down trend เพราะฉะนั้น down trend เนี่ยเรามองหาแนวต้านถูกต้องไหมครับ resistance คือแนวต้าน เขาใช้เส้นสีฟ้าและเส้นสีเหลืองเป็นแนวต้าน ราคาขึ้นไปทดสอบแนวต้าน ราคาขึ้นมาทดสอบ ทดสอบแนวต้าน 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 แล้วก็ทดสอบแนวต้าน สังเกตนะครับ นี่คือรูปแบบการใช้งาน moving average เป็น dynamic support resistance แต่ในรูปเนี่ยคือ dynamic resistance แนวต้านแบบเคลื่อนที่ได้ เพื่อนๆพอเข้าใจเนาะ เช่นเดียวกันครับสถานการณ์เกิดขึ้นกับ uptrend ตัวอย่างด้านบนเป็น downtrend เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง uptrend กัน Dynamic support นะครับ uptrend เราจะมองหาแนวรับใช่ไหมครับ เพื่อหาโอกาสเข้า buy ตรงนี้เพื่อนทันเนาะ moving average ตัดขึ้นครับ เป็น uptrend เราก็มองหา support ก็คือแนวรับเนี่ย เราเจอละแนวรับ หนึ่ง จุด แนวรับ สอง จุด ตรงนี้เป็นสัญญาณหลอกนะครับ แนวรับ สาม จุด แล้วพอตัดลงสังเกตนะครับ ก็เป็นแนวต้าน ตรงนี้ก็เป็นแนวต้าน แนวต้าน ตรงนี้เพื่อนทันเนาะสำหรับคนที่ชอบใช้ moving average นะครับ สิ่งที่เพื่อนจะได้ประโยชน์มากๆเลยก็คือ เวลาแท่งเทียนเข้ามาใกล้กับเส้น moving average เพื่อนๆแค่มองหา reversal candlestick ครับ หรือพูดง่ายก็คือรูปแบบแท่งเทียนในการกลับตัว เพื่อนๆก็สามารถ confirm การเข้าเทรด สัญญาณการเข้าเทรดว่าจะ buy หรือจะ sell ได้ดีขึ้นละโอเคนะครับ อีกทีนะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ moving average สิ่งที่เพื่อนต้องทำคือรอให้แท่งเทียนเข้ามาใกล้ moving average ครับ และมองหา reversal candlestick pattern ที่เป็นการกลับตัวครับ เป็น pin bar เป็น hammer เป็น piercing หรือว่าเป็น two bar reversal อะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เพื่อนถนัดเลย เป็นการยืนยันว่าเพื่อนๆจะเห็นสัญญาณในการเข้าซื้อ หรือสัญญาณในการเข้าขาย ตรงนี้ทันนะครับ ในขาลงเนี่ยเพื่อนๆก็มองหา reversal candlestick ที่เป็นแบบ bearish นะครับ อาจจะเป็น shooting star bearish harami spinning top dark cloud cover หรือว่า hanging man ก็ได้ครับ แล้วก็เมื่อเจอสัญญาณก็เปิด order sell ได้เลย ในทางกลับกันถ้าเป็นขาขึ้น เพื่อนๆก็มองหาพวก bullish reversal candlestick นะครับ อย่างเช่น pin bar doji piercing หรือว่า bullish harami เพื่อนๆก็มองหาสัญญาณเข้า buy ได้เลย ก่อนที่จะไปต่อนะครับ ผมมีหนังสือแนะนำให้เพื่อนอ่าน เป็นหนังสือที่ผมเขียนขึ้นเองครับ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Trade Forex ด้วยเทคนิค Price Action เล่มสีส้มนะครับ เพื่อนๆหาซื้อได้ที่ ซี เอ็ด เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างครับ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ตัวนี้เข้าไปดูได้ ในหนังสือจะสอนแทบทุกอย่างเกี่ยวกับ Price Action แต่สำหรับในหนังสือเนี่ยเป็นความรู้ระดับเบื้องต้นนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆเข้าใจเรื่องเบื้องต้นของการเทรด Price Action เนี่ย เพื่อนก็สามารถทำกำไรได้อย่างง่ายดายละ อย่างเรื่อง moving average เนี่ยก็มีสอนอยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับ ลองจับจองเป็นเจ้าของนะครับที่ ซี เอ็ด ออนไลน์จากลิงก์ข้างล่างนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกัน วิธีการเทรด Dynamic Support นะครับกับ Price Action โอเค สังเกตนะครับ อี เอ็ม เอ cross ละเป็นขาขึ้นใช่ไหมครับ cross ขึ้น สีฟ้าคือ อี เอ็ม เอ เก้า สีเหลืองคือ อี เอ็ม เอ สิบแปด ตัดขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาก็ย่อลงมาทดสอบแนวรับ เกิดเป็นอะไรครับสัญญาณที่เห็นเป็น bullish harami เนี่ย ตรงนี้เป็น bullish harami ตรงนี้เป็น bullish harami เหมือนกัน ตรงนี้เป็น bullish railway track หรือว่าแท่งคู่นะครับ two bar reversal ตัวนี้เป็น doji ครับ ราคาย่อลงมาทดสอบแนวรับก็เป็น bullish engulfing ย่อลงมาทดสอบแนวรับเป็น doji ย่อลงมาทดสอบเป็น piercing ย่อลงมาทดสอบแนวรับก็เป็น bullish harami ย่อลงมาทดสอบเป็น bullish engulfing ย่อลงมาเป็น piercing ย่อลงมาเป็น bullish hammer เพื่อสังเกตนะครับแค่ช่วงเวลาเดียวนะครับ เทรนเป็นเทรนขาขึ้น เพื่อนๆเห็นจุดเข้าเยอะมาก ต่อจากนั้นเนี่ยก็เพื่อนๆประยุกต์ละ ตอนนี้คร่าวๆเรื่อง price action คือเพื่อนๆสามารถเทรด price action ร่วมกับ moving average ได้ โดยคอนเซปต์ประมาณนี้นะครับ ถ้าดูจากรูปด้านบนเนี่ย ตอนนี้เพื่อนๆก็พูดได้แล้วว่า อ๋อ ผมรู้แล้วล่ะว่าจุดเข้าผมจะซื้อตรงไหน ผมจะขายตรงไหน ง่ายไหมครับ มาดูเรื่อง Dynamic Support นะครับกับ Price Action อี เอ็ม เอ cross ขึ้นใช่ไหมครับ เก้า ตัด สิบแปด ขึ้น เพื่อนๆก็มองหาแนวรับ Dynamic Support ใช่ไหมครับ แล้วก็หา Candlestick Pattern ซึ่งเราก็เจอเป็น bullish harami หรืออาจจะเป็น bullish harami อ่ะสองตัวนี้เป็น harami ทั้งคู่นะครับ ต่อจากนี้มันจะขึ้นหรือจะลง มันเป็นเรื่องของอนาคตละ ไม่ต้องทำนาย จนกว่าเพื่อนๆจะเห็นชัดๆ คำว่าชัดๆ หมายถึง อี เอ็ม เอ ตัดขึ้น เห็นรูปแบบแท่งเทียนเพื่อนจึงเข้าเทรด อย่างอนาคตมันจะขึ้นหรือจะลง หลายๆ คนชอบดูการวิเคราะห์กราฟครับ ซึ่งจริงๆผมเมื่อก่อนสัก สองสาม ปีแล้วผมเคยวิเคราะห์กราฟอยู่ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยผมเริ่มรู้สึกว่าการวิเคราะห์กราฟมันจะทำให้เพื่อนๆมองในอนาคตมากเกินไป แต่สิ่งที่เราจำเป็นจริงๆ มันคือเรื่องการมองสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน โอเคนะครับ ผมจึงเลิกการวิเคราะห์กราฟไปเมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว นานแล้วล่ะ ไม่ใช่ สอง ปี สามสี่ ปีที่แล้วนะปี หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ประมาณนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้าใจเรื่องการเทรด price action แล้วเนี่ย ไม่แนะนำให้วิเคราะห์กราฟล่วงหน้า แต่ให้มองจุดที่เป็นเหตุการณ์ปัจจุบัน เหตุการณ์ที่เพื่อนๆจะเข้าเทรดโอเคไหมครับ อย่างถ้าสมมติว่าเป็นผมมองตอนนี้เนาะ อี เอ็ม เอ cross ขึ้นละ ผมจะรอ buy ครับ ถ้าราคาเข้ามาทดสอบที่ อี เอ็ม เอ ผมจะไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง แต่ผมจะรู้แค่ว่าถ้าราคาทดสอบผมจะ buy โอเคไหมครับ ถูกหรือผิดเป็นเรื่องของอนาคตละ ตรงนี้เพื่อนๆพอเข้าใจคอนเซปต์นะครับ อย่างตัวอย่างหนึ่งเขาพูดถึงเรื่อง Dynamic Support กับ Price Action แท่งเทียนตัดขึ้นเพื่อนๆก็มองหา Support ใช่ไหมครับ เจอ Support ตลอดเส้นทางเลย Dynamic Support ระหว่าง อี เอ็ม เอ สอง เส้น เพื่อนๆก็มองหา Pattern Candlestick Pattern ก็เจอเยอะแยะ เพื่อนๆสามารถเข้าเทรดได้ โอกาสในการเข้าเทรดเยอะมากครับ โอเคเนาะ เพื่อนพอเข้าใจคอนเซปต์นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ Dynamic Resistance ครับ อี เอ็ม เอ ตัดลง โอเคไหมครับ เก้า ตัด สิบแปด ลง เพื่อนๆมองหาแนวต้านละ แนวต้านก็คือเส้นช่องว่างระหว่างเส้น สอง เส้นนะครับ ช่องว่างระหว่าง อี เอ็ม เอ เส้นสีเหลืองกับเส้นสีฟ้า ราคาเข้ามาทดสอบ เพื่อนๆมองหา candlestick pattern เจอ bearish engulfing เจอ shooting star เจอ railway track เจอ spinning top เพื่อนๆก็เข้าเทรดได้ละ สักพักหนึ่งราคาตัดขึ้น ถ้าเป็นราคาตัดขึ้นเพื่อนๆก็มองหาราคาลงมาทดสอบแล้วเจอเป็น bullish reversal candlestick เพื่อนๆก็เข้าเทรด buy ตอนนี้ อี เอ็ม เอ ตัดลง เพื่อนๆก็รอให้แท่งเทียนเนี่ยขึ้นมาทดสอบแนวต้านอีกทีหนึ่ง แล้วก็มองหา bearish reversal candlestick pattern ตรงนี้เพื่อนพอเข้าใจนะครับ คอนเซปต์ประมาณนี้ โอเค จบบทที่ สิบสี่ ไปละ เพื่อนๆที่เรียนรู้บทที่ สิบสี่ เรื่องการเทรด price action ร่วมกับ moving average เพื่อนๆเข้าใจแล้วก็อยากให้ผมไปต่อให้เพื่อนพิมพ์ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ นะครับ ผมจะได้รู้ว่าเพื่อนๆเข้าใจคอนเซปต์ที่ผมสอนละ เรามาดูบทที่ สิบห้า ครับ เป็นเรื่องการเทรด confluence กับ price action เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า confluence หมายถึงอะไร Confluence ถ้าแปลภาษาไทยก็แปลว่าจุดร่วมครับ เป็นจุดที่เกิดเหตุการณ์ สอง เหตุการณ์ สาม เหตุการณ์ขึ้นพร้อมๆกัน ตัวอย่างที่เขายกตัวอย่างนะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะเจอแนวรับมันตรงกับ Fibonacci retracement ที่ level หกสิบเอ็ดจุดแปด มันเป็นจุดเดียวกันเลยเนี่ยแปลว่าแนวรับในอดีตของเพื่อนกับ หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยเกิดขึ้นพร้อมกันอย่างเงี้ยครับ เราเรียกว่า confluence เขายกตัวอย่างนี้ครับว่าในกรณีที่เกิด confluence เนี่ยสิ่งที่เพื่อนต้องมองหามีอะไรบ้าง อันที่ หนึ่ง overall trend คือเทรนด์โดยรวมเนี่ยเป็นเทรนด์ขาลง อันนี้เขายกตัวอย่างนะครับ ข้อ สอง เพื่อนๆมองหาแนวต้าน แนวต้านที่ราคาจะขึ้นไปทดสอบนะครับ และอันที่สามเนี่ยให้เพื่อนสังเกตว่าราคาขึ้นไปทดสอบแนวต้าน แล้วก็เป็น Fibonacci ที่เลเวล หกสิบเอ็ดจุดแปด เป็นจุดที่ใกล้เคียงกันหรือเป็นจุดเดียวกับแนวต้านก่อนหน้านี้โอเคไหมครับ อย่างเงี้ยเราเรียกว่า confluence นี่คือตัวอย่างของ confluence โดยรวมนะครับ ความหมายของ confluence ที่เขาอธิบายก็คือ จุดหรือเลเวลที่ตลาดเนี่ยมีการทดสอบ พร้อมๆกันอยู่ สอง อย่าง อาจจะเป็นทดสอบแนวต้าน ทดสอบ หกสิบเอ็ดจุดแปด อย่างเงี้ยครับ เราเรียกว่า confluence เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างนะครับว่าผู้เขียนเขาเทรด confluence ยังไงครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ก็ตัวอย่างการเทรด price action กับ confluence เป็นเทรนขาลงเพื่อนเห็นใช่ไหมครับ trend line ตีลงเนาะ จุดที่ หนึ่ง กับจุดที่ สอง เป็น up swing ที่เพื่อนเชื่อมระหว่างจุดที่ หนึ่ง up swing หนึ่ง กับ up swing สอง พอเพื่อนเชื่อมมาเสร็จปุ๊บ เป็นเทรนขาลง เพื่อนๆใช้ Fibonacci จำได้ใช่ไหมครับ ตีจาก up swing มาที่ down swing หรือตีจาก peak มา trough เสร็จแล้วก็เพื่อนๆก็รอราคาวิ่งขึ้นไปทดสอบที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือว่าจากตัวอย่างนี้คือทดสอบ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แล้วก็ หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยตรงกับ trend line ด้วย เพราะฉะนั้น หกสิบเอ็ดจุดแปด กับ trend line เนี่ยเป็นแนวรับ ราคาขึ้นมาทดสอบที่ หกสิบเอ็ด เลเวล หกสิบเอ็ดจุดแปด ใช่ไหมครับ มองย้อนไปทางซ้ายนะครับ มันเป็นแนวต้านก่อนหน้าในอดีตด้วยโอเคไหมครับ ราคาเบรกลงจากแนวรับเปลี่ยนเป็นแนวต้าน จุดสีขาวในวงกลมสีขาวเนี่ยคือแนวต้าน ซึ่งมันตรงกับเลเวล หกสิบเอ็ดจุดแปด ของ Fibonacci แบบนี้ครับ เราเรียกว่า confluence โอเคไหมครับ นี่นี่คือตัวอย่างการมองหา confluence นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเจอ confluence ราคาทดสอบ หกสิบเอ็ดจุดแปด และก็เป็นแนวต้านในอดีตเนี่ยเขาก็สวิตช์กลับไปที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมง time frame ในรูปนี้นะครับเป็น time frame day เขาบอกว่าเมื่อเจอจุดที่เป็น confluence ปุ๊บเขาก็สวิตช์กลับมาที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็รอให้ราคามาทดสอบจุดที่เป็น confluence คือ หกสิบเอ็ดจุดแปด กับแนวต้านก่อนหน้านี้ แล้วก็มองหาพวก candlestick pattern เป็น bearish candlestick pattern ใช่ไหมครับ อาจจะเป็น shooting star เป็น bearish reversal candlestick รูปแบบอื่นๆนะครับ หรืออาจจะเป็น bearish pin bar ก็ได้ แล้วเมื่อเจอปุ๊บเขาก็เปิด order sell ทันทีเลยโอเคนะครับ นี่คือตัวอย่างการเทรด confluence ร่วมกับ price action ในเทรนขาลง รูปนี้เป็น time frame ที่เขา switch มาใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงแล้วครับ ราคาเข้ามาทดสอบ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วมันเป็นจุดที่ตรงกับแนวต้านในอดีตจำได้ใช่ไหมครับ รูปที่เป็นวงกลมสีขาว เขาสวิตช์มาแล้วเนี่ยเขาก็รอดู เขาเจอครับ เขาเจอ bearish pin bar เขาเปิด order sell ในราคาเปิดของแท่งถัดมาทันทีเลยครับ อย่างนี้ครับ นี่คือตัวอย่างการเทรด price action ร่วมกับ confluence switch จาก time frame day มาที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมง โอเคนะครับ เทรดนี้เขาเสี่ยงที่ ห้าสิบ pip แล้วก็กำไรที่เขา take profit ไว้คือ สองร้อยสิบห้า pip แล้วตรงนี้ที่เขาอัปเดตนะครับ ก็เขาทำกำไรได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด pip กับในการเทรดครั้งที่ สอง เขาได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า pip อันนี้คือเหตุการณ์ที่เขาเทรดแล้วก็เขา capture รูปมาให้เราดูนะครับ ในรูปนี้อืมไม่น่าจะเป็น confluence นะครับ ก็เป็นการเทรดธรรมดาเนาะ ราคาขึ้นมาทดสอบ trend line แล้วก็เกิดเป็นแท่งเทียนกลับตัวนะครับ เขาเข้าเทรดครั้งที่ หนึ่ง แล้วก็เข้าเทรดครั้งที่ สอง แล้วก็ trailing stop มาถึงจุดนี้นะครับ จุดนี้ปุ๊บเขาก็ trailing stop มา แล้วก็จุดนี้ trailing stop อีกทีหนึ่ง แล้วก็ราคาวิ่งไปชน trailing stop เขาก็ออกจากการเทรดไป เขาบอกว่าการเทรดลักษณะนี้ใช้ความเสี่ยงค่อนข้างต่ำครับ แต่ว่ากำไรหรือโอกาสสร้างกำไรเนี่ยมันมีค่อนข้างสูง เขาจึงใช้วิธีการเทรดแบบ price action นะครับสองสิ่งที่พวกเราสามารถเรียนรู้จากการเทรด price action ได้นะครับ อันที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็เรียนรู้กับกราฟในอดีตครับว่าจากจุดนี้ทำไมราคามันถึงพุ่งขึ้นไป แล้วก็พุ่งได้ไกล หรือจากจุดที่เพื่อนๆดูอยู่เนี่ยหมายถึงจุดในอดีตนะครับทำไมราคามันถึงพุ่งลงไป ต่ำลงไปแล้วก็วิ่งไปได้ไกลเลย มันเกิดอะไรขึ้น เกิดแท่งเทียนรูปแบบไหน เกิดแนวรับแนวต้านแบบไหน เมื่อเพื่อนๆเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ในอดีตแล้ว อันที่สองก็คือใช้ความรู้เหล่านั้นครับ ใช้ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาดูกับเหตุการณ์ในปัจจุบัน ถ้าเหตุการณ์ในปัจจุบันเกิดขึ้นที่แนวรับ แท่งเทียนเป็น bullish reversal เพื่อนๆก็มีโอกาส buy แล้วก็ราคาก็จะวิ่งไปได้ไกล เช่นเดียวกับในอดีตโอเคนะครับ นี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการเทรด price action เรามาลองดูตัวอย่างนะครับ การเทรด doji กับ confluence ในเทรนขาลงครับ ในเทรนขาลง ใน Trade Setup รูปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนไปดูด้านล่างเนาะเขาบอกว่าใน Trade Setup เนี่ยมี สี่ factor ที่น่าสนใจที่เราควรจะดูว่าทำไมเราจึงเข้าเทรดนะครับ อันที่ หนึ่ง คือ doji เนี่ยเกิดขึ้นในจุดที่ confluence กับเทรนขาลง พูดง่ายคือมัน test ที่เรามาดูรูปเลยนะครับ doji ตัวเนี้ย test ที่ ห้าสิบ กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นเทรนขาลงด้วย ที่สำคัญจุดนี้คือ dynamic resistance จำได้ไหมครับ เป็น moving average อันที่ สอง คือ doji เนี่ยแสดงความไม่ชัดเจนว่าจะขึ้นหรือจะลง buyer หรือ seller เป็นฝ่ายชนะมันไม่ได้ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะรอให้ราคา break ด้านล่างของ doji ลงมาก่อน เราจึงจะเปิด sell อันที่ สาม นะครับ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วเนาะ doji เนี่ยเกิดขึ้นระหว่างเลเวล ห้าสิบ กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ของ Fibonacci Retracement และอันที่ สี่ คือมันเกิดในจุดเดียวกับที่เป็น Dynamic Resistance ของ Moving Average จำได้ใช่ไหมครับ เทรนขาลงเนาะตัดลง เพราะฉะนั้นราคาวิ่งเข้าใกล้ Moving Average ก็คือทดสอบ Dynamic Resistance นั่นเอง นี่คือ สี่ factor หลักๆ ที่เรามองเห็นจากการเทรด doji นะครับ เมื่อเข้าเทรดตรงนี้ใช่ไหมครับ ราคาไหลลงมา sell stop วิ่งไปได้ถึง เจ็ดสิบ pip เลย โดย stop loss เนี่ยก็คืออยู่ที่ high ของแท่ง doji บวกลบกับเพื่อนๆอาจจะบวกลบ spread ไปบวก spread ขึ้นไปอีกหน่อยนึงครับ ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ pip ของ stop loss กำไรที่เขาได้คือ เจ็ดสิบ pip ถือว่าเป็นการเทรดที่คุ้มค่าก็ได้ประมาณเกือบ สาม เท่าเลยนะครับ สอง เท่ากว่าเกือบ สาม เท่า สองจุดแปด ประมาณ สองจุดแปด สองจุดเก้า อาร์ อาร์ นะครับ